สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิรุณรัตน์ สติกลับ รหัส ศูนย์หนึ่งหนึ่ง แผนกวิชาการเลขานุการ วันนี้จะมานำเสนอการใช้สื่อสังคมออนไลน์ค่ะ ปัจจุบันสื่อสังคมออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก ไลน์ ทวิตเตอร์ กูเกิล อินสตาแกรม ยูทูบ และอื่นๆ กำลังเข้ามามีบทบาทสำคัญในการดำรงชีวิตในวงกว้างต่อระบบการสื่อ ทำให้เราสามารถเชื่อมต่อความสัมพันธ์กันอย่างกว้างขวางไม่จำกัดเวลา สถานที่ และอุปกรณ์ นำพาให้พี่น้องเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายมาพบกัน ทำให้คนที่ไม่ชอบจากการใช้สมาร์ทโฟนหันกลับมาเห็นถึงความสำคัญในการใช้อุปกรณ์ประเภทนี้มากขึ้น อาจเรียกได้ว่าสื่อสังคมออนไลน์ได้ก้าวเข้ามาเปลี่ยนโลกแห่งการสื่อสารในโลกใบนี้เลยทีเดียว วันนี้แค่สองหัวข้อดังนี้ค่ะ หนึ่ง เฟซบุ๊ก นับเป็นเครื่องมือชนิดหนึ่ง ซึ่งสำหรับยุคปัจจุบันแล้วนับว่าส่งอิทธิพลกับการดำเนินชีวิตมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับข่าวสาร การหาของกินใช้ การสมัครงาน การหาเงิน การสมัครเข้าศึกษา รวมไปถึงการหาคู่ ผู้คนใช้งานผ่านเฟซบุ๊กแทบทั้งสิ้น ดังนั้นสำหรับยุคนี้ ปัจจุบันนี้จึงแทบเราไม่สามารถหลีกหนีเฟซบุ๊กไปได้เลยทีเดียว เฟซบุ๊กเป็นแฟนเพจจึงเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่สำคัญสำหรับในการใช้การตลาดหรือประชาสัมพันธ์ข้อมูลต่างๆ ผ่านโซเชียลมีเดีย สอง ไลน์ เป็นโปรแกรม Messenger ระบบส่งข้อความทันที ที่มีความสามารถใช้งานได้ทั้งโทรศัพท์มือถือที่มีระบบ ไอ โอ เอส Android Windows Phone ล่าสุดสามารถใช้งานเตอร์ส่วนบุคคล ด้วยความที่มีลูกเล่นมากมาย สามารถคุย ส่งรูป ส่งไอคอน ส่งสติกเกอร์ ตั้งค่าการคุยกันเป็นกลุ่มๆ ทำให้ผู้ใช้งานโปรแกรมนี้มีจำนวนมาก การนำเสนอก็ได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะ ดิฉันขอขอบคุณค่ะ